ชมพอเที่ยงกำลังจะเดินทางไปหาป้าน้อยไปเบิ่งเลขปฏิทินกับลุงต่อมนะครับผมเนาะ แต่พอดีมาเจอลุงเต็บอยู่ที่บ้านของคุณพ่อ รัดพอดีก็เลยแวะ ว่างวดที่ผ่านมานั่นได้นัดกันอยู่กับลุงเต็บเพิ่นว่าเพิ่นจะขึ้นไปวัด เพิ่นว่าคันมานั่นได้3ตัวเต็มๆได้หลานเพิ่นถือกว่าซั่น โอ้ยเสียดายครับท่านผู้ชมพอเที่ยงโทรเพิ่นก็บ่ติดมื้อนั้นบ่เพิ่นบ่ได้อยู่อีหลีเนาะเดินทางมาก็บ่เจอกันมื้อนี้มาเห็นกันโดยบังเอิญครับผม ต้องมาสอบถามมันกับลุงเต็บว่าฝันหรือยังแต่ว่าได้ยินข่าวว่ามีคนมาบอกเลขมันเลี่ยงกันว่าซั่น6ตัวได้ครับท่านผู้ชมเลขรางวัลที่1เลยมันจะเป็นตัวใดแน่เรื่องราวจะเป็นแนวใดไปฟังชัดๆจากปากลุงเต็บพร้อมๆกันเลยนะครับผมเนาะตอนนี้เพิ่นมานั่งอยู่บ้านของคุณพ่อรัฐครับผม
มันแก่อยู่แต่ว่ามันหน่วยหน่อย ลูกเลย
สวัสดีครับลุงเต็บสวัสดีครับ
ครับสวัสดี ไปอยู่ผู้เพิ่นไปเฮ็ดทางให้ลูกพี่มันย่างเพิ่น
คนขายเหล็กนี่ก็ยานจะหมดได้คันซื้อก็ยานมันขาดทุนยานแต่มันหมดเราจะบ่ถึงน้ำเขาจะเกลือ
ไปเลวาดผู้ ไป
แต่ของ
อ๋อ
เฮ็ดทางให้เพิ่น
ป้าเต็บถึกเลย
เพจทางให้เพิ่น
ย้อนว่าอัน
สองมืออยู่หั่นล่ะ
อ๋อ
ข่อยบ่ซื้อน้ำเจ้าดอก
ตี
งวด
ข่อยสิซื้อตัวละ5 บาทคันเพิ่น
ก้อนหินตีหยัง เมียนมาใ
ครับ
ยามใดเพิ่นก็ถูกหลายเด้
ส่ปูนเทมองใดมันสูงต่ำจังซี่
งวดก่อนนี่ลุงได้จะใดก่อนที่ว่าผมบ่ได้มาเอานั่น
ตามันก็ได้อยู่เรื่อยยาน
มันบอกงวดก่อนนั่น
ครับ
มันหมด
โค้งสุดท้ายนั่น
โค้งใส่เขาบอกว่าเลขมันมีศูนย์ เขาไว้เล่งศูนย์ศูนย์เก่ามันบ่แม่นมันมีสามมีสี่มันเต็งกันอยู่บัดนี้เอาตัวใดใส่บ่ฮู้นะ มันมี
โอ้ลุงนั่นเห็น0กับ9แล้วก็มี 3กับ4เต็งกัน
เออ เต็งกันอยู่แต่ว่าเอาตัวใดใส่วันนี้
โอ้
เลย
บอกลูกเพิ่นไปลูกเพิ่นถือเสย
เพิ่นเดี๋ยวเราบอก ว่าเดี๋ยวบอกลูกชายไป
ถือทั้งตดทั้งเต็งทั้ง
โอ้ลูกชายบ่ผมนึกแต่ว่าหลานชาย
ลูกชาย บ่
ลูกเพิ่
ลูกชายผม
โอ
นติ้
เขาเลยไปจับถึง3ตัวเลย
ซึกตัดสามโตเลยตรงเลย
โอ้ เห็นเลข0กับเลข9นี่เห็นชัดเจนแต่ว่าเลข3กับเลข4มันเต็งกัน
ชัดเจน มันเต็งกันอยู่
ก็เลยบ่ฮู้จักว่าจะเอาตัวใดใส่
ว่าเอาตัวใดใส่วันนี้ค่อยเลยห้อยจักเอาตัวใดเนาะค่อยเลยจับซีแล้วใส่สามตัว
วันนั้นลูกชายไปจับ3ใส่
แล้วลูกชายจับสามใส่
093เขาได้เต็มๆเลย
ศูนย์ก็ เต็มล่างค่อยก็ว่าหนึ่งเนาะค่อยว่าหนึ่งอยู่ตัวเดียวแต่ว่าบ่มีตัวใดใส่ก็เอาสามกับสี่ใส่เด้อค่อยก็บอกไปจังซี่เนาะเพิ่นก็ใส่เลย13
โอ้ ครับ โอ้
14 100คูณ100ถึกมาโป๊ะเลย
เอางวดนี้ว่าผู้ใดก็มาบอกว่าเลขมันเลี่ยงกันเฮ้ยลุง
ฮะ
งวดนี้ไผเป็นคนมาบอกว่าเลขมันเลี่ยงกัน
บ่ฮู้ ว่าข่อยคือไปตั้งผู้เนาะเพิ่นข่อยไปย่างแล้วย่างฮอดผู้ปั๊บเพิ่นว่าเลขงวดนี้มันเฮียงกันเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เฮียงว่าตัวใดเพิ่นว่าก็บอกเนาะบอกข่อยก็แนมเห็นอยู่เอ้าคือ เพิ่นว่าเฮียงกันเฮียงจังซี่บ่นี่จังซี่ละเพิ่นว่า3 4 6 6 5 4
เพิ่นบ่บอกแต่ว่าลุงหันแนมเห็น
แนมเห็น
โอ้
แต่ว่าแนมเห็น แต่ว่าบอกทั้งเลขนำข่อยก็จำได้คันก็บอกเลขนี่ล่ะ
3 4 6 6 5 4
มันเท่านี้เลย
ยายไปเอาสมุดนี่
เอาบ่แล้ว
บ่ได้เอามานำเดี๋ยวให้แอดมินของเฮาเนาะแอดมินของเฮาอันคอนวอย <laughs> ไปเอาสมุดมาเขียนให้พี่น้องได้เบิ่ง ฮู้จักบ่ว่าเป็นผู้ใด
บ่ฮู้
บ่ฮู้จักเลยแม่นบ่
ตัวนี้มีที่อยู่ทั้งผู้มันนะ
โอ้ โอ้คันอยู่ทั้งผู้นี่เฮาจะบ่ค่อยเห็นตัวเขาแม่นบ่บ่ค่อยเห็นตัวเพิ่น
เห็นอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ปรากฏนะ
ส่วนมากจะมาเป็นเสียง
เป็นเสียงส่วนมากมีแต่เสียง
อันนี้ลุงเต็บขึ้นไปเอาเทิงภูเองหรือว่าลุงเต็บฝันคะ
ฝัน
ฝัน
ฝันแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกได้ตัวเลขแต่ลุงเตบเราเพิ่นแนมเห็น
บัดนี้บ่ได้บอกแต่ว่าแนมเห็น
ค่ะ ค่ะ
แต่ไปแนมมันเห็น
เพิ่นบอกแต่ว่าอิหยังก็เลขมันเรียงกันบ่
เลขเลี่ยงกันเพิ่นว่าเลขเลี่ยงกันเด้องวดนี้เพิ่นว่า
ครับ
ทุกโตเลี่ยงกันทั้งหมดเพิ่นว่า
อ๋อ มันมี6ตัวเด้ครับท่านผู้ชม มี6ตัวแต่ว่าเฮาก็ตัดเล่นเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็น3 4 6 6 5 4เป็น2ชุดจังซี่ก็ได้แต่ว่าท่านใดหาได้ทั้ง6ตัวก็ลองเก็บไปเบิ่งจักใบจักใดเนาะบ่แน่เด้ลุงเตบเราก็เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่น ได้ยินจากชาวบ้านล่ะครับถึงว่าพอเที่ยงมาถ่ายทำเนาะ ว่าลุงเตบนี่เราเป็นคนที่แม่นเติบอยู่ แม่นเติบครับผมแม่นหลายอยู่ ในงวดที่ผ่านมาคือกันโอ้ยเสียดายครับ ลุงเราก็บอกอยู่ว่าให้ขึ้นไปภูกลับมาก่อนแล้วว่า แต่ว่าเราขึ้นไปพอดีแบตเตอรี่เพิ่นบ่มีครับผมเพิ่นเลยชาร์จไว้บ้าน บัดนี้หลานสาวผัดรับบ่ ตาไปวัดว่าซั่น ก็เลยบ่ได้คลิปกันมื้อนั้นเทิงโทรหาเทิง โทรหาเทิงนำหาเทิง ตามหาฮอดบ้านแต่ว่าบ่อยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาเขียนให้เบิ่งในลุง เอาเขียนใส่นี่นี่เห็นชัดเจน เอาสอเมจิกนี่เขียนโหลด
เออ เออ เฮ็ดไม่คิด ก็บ่ทัน
เอาลุงอ่ะ เอาเขียนให้เบิ่งแหน่ ที่ได้เขียนก็ได้
ตัวนี้เนาะ
ตัวใดก็ได้ครับ
มันติดดีตัว
ครับ นี่ครับตัวเลขที่ลุงเห็น ที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางนั่นล่ะครับผมที่เพิ่นเคยขึ้นไปหากัน3 4 6 6 5 4
คือแห้งเลย
เนาะลุงเนาะ
คือแห้งทั้งหมดเลยล่ะแค่ว่าคือแห้ง
แต่ว่าเฮาบ่ได้อีนี้เฮาก็ตัดเล่นเอาครับท่านผู้ชมตัดมาเป็น2ชุดเป็น3 4 6กับ6 5 4จังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ3 4 6 6 5 4อันนี้มันเป็นความฝันของลุงเต็บ ตามจริงนั่นเพิ่นบ่ได้บอกเด้เพิ่นบ่ได้บอกแต่เพิ่นบอกแต่ว่าเลขมันเลี่ยงกันนะครับท่านผู้ชมเนาะลุงเนาะ เพิ่นว่าแต่เลขมันเลี่ยงกันแต่เพิ่นบ่ได้บอกว่ามีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ว่า
บอก
แต่ว่าลุงเต็บเพิ่นไปแนมเห็นบัดนี้
แนมเห็น
แนมเห็นเองเลยครับ เป็น3 4 6 6 5 4 เสียดายเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ เห็น0กับ9เห็น3กับ4เต็งกัน3กับ4นี่แบบว่าบ่มั่นใจนะครับว่ามันจะเป็นตัวใดตัว0กับ9นี่เห็นแบบชัดเจน
ชัดเจน แต่ว่า3กับ4น่ะมันเต็งกันอยู่
จักเสียวตัวใดใส่
บ่ฮู้
คันผู้ใดเอาใส่ถือก็ได้เนาะ
แม่น
คือจากลูกใส่เอาใส่ถือ
ใส่ถือ
ลูกเตะเอาใส่บ่ถือลูกเตะเอา4ใส่
ใส่สี่ใส่เลยผิด
มันก็เลยผิดครับท่านผู้ชม
ใส่บ่ถือจังไดงวดก่อน
ลูกชายเอา 3ใส่บ่นี่ลูกชายได้3ตัวเลยครับท่านผู้ชม
อันยังก็มันออก 05 นั่น
เราเป็นคนที่ฝันแม่นแห้งยังว่าครับท่านผู้ชม
ซื้อแต่50
งวดนี้ลองพิจารณาเองเด้อครับ 3 4 6 6 5 4 3 4 6 6 5 4เพิ่นบ่ได้บอกหรอกครับแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเลขเรียงกันแต่ว่า
ไป 0ถึงทั้งล่าง นั่นล่ะ ย้อนว่าบ่ซื้อนี่อันนั้นบ่กลับนี่ล่ะ
ลุงเตผันมองเห็นครับผมเนาะมองเห็นเป็นตัวเลข6ตัวเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวไกลๆมือพอเที่ยงสิมาติดตามอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหวยจะออกยังจะมาหาลุงเตบอีกเพราะว่าจะมาหาหนักหน่อยอยู่ เพราะมันอยู่เส้นสายทางเดียวกันครับผม เนาะ ลุงเตบสิขึ้นไปมื้อใดก่อนนี่สิขึ้นไปผู้มื้อใดก็
2-3 มื้อนี่ละ
2-3 มื้อ
แต่ว่ามื้อนี้มื้อศีลบ่ได้ไปจะไปมื้อรุ่น
แต่ที่ขึ้นไปงวดก่อนนี่ไปเฮ็ดทางให้พระอาจารย์บอกครับผม
ครับ
เพิ่นจะปฏิบัติที่บ่
ไปเลยว่าวัดภูมังงอนไกล
ไปเข้ากรรมล่ะครับบางคนเพิ่นก็เข้ากรรมเนาะเพิ่นได้ยินฮู้จักครับว่าเข้ากรรม ภาคเข้ากรรมบางคนก็ได้ยินฮู้จักว่าเป็นปริวาส เอาเนาะครับผมท่านผู้ชมตัวเลขก็มีอยู่นี่แหละครับ มี6ตัว3 4 6 6 5 4 3 4 6 6 5 4เฮาบ่ได้6ตัวเฮาก็ตัดเอาครับผมตัดเป็น3 4 6กับ6 5 4เอาเนาะครับผมเนาะ ไผมักชุดใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองอาจจะไปถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องก็เป็นไปได้ได้ครับท่านผู้ชม เพราะเลขลุงเต็บนี่พอเที่ยงก็มั่นใจอยู่ว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นดีครับท่านผู้ชม ฝันที่อยู่ประมาณ 90% ขึ้นเนาะครับผมเนาะตามที่พอเที่ยงมาติดตามให้ครับผม ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือไอสตาร์ channel ท่านใดที่เข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผมเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณลุงเต็บครับผม
ขอบคุณค่ะ
ที่แบ่งปันตัวเลขไว้ฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง ให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับตัวเลขของลุงเต็บนะครับผมเนาะให้ถูกหวยได้เบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้าน ก่อนปีใหม่พ่อได้ใส่ได้สอยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อได้ซื้ออยากซื้อกินเอ้ามันหมายกันสู่ทุกคนครับ คลิปนี้พอเที่ยงก็ตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ